กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายที่มีหัวใจไขลาน และแม่ของเขาต้องไขลานหัวใจของเด็กชายในทุกๆวันก่อนเข้านอน
เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณครับแม่
เข้านอนได้แล้วลูกรัก
ครับแม่
เด็กชายตัวน้อยได้แต่มองดูผู้คนในเมืองผ่านหน้าต่างห้องนอน ที่เหมือนว่าคืนนี้ผู้คนในหมู่บ้านจะออกมาตามถนนและครื้นเครงเป็นพิเศษ บางทีนี่อาจจะเป็นวันที่หมู่บ้านจัดงานเทศกาล เด็กชายรู้สึกมีความสุขอยู่ครู่หนึ่ง แต่สักพักกลับเศร้าลง
แม่ครับ ทำไมผมถึงออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้
ลูกรัก ลูกไม่เหมือนคนทั่วไป ลูกพิเศษกว่าใครๆ เชื่อฟังและทำตามที่แม่บอกนะ
ครับแม่
เล่นเสร็จก็รีบเข้าบ้านนะลูก เริ่มมืดแล้ว
ครับ แป๊บนึงนะครับแม่
เฮ้ย
นี่ หยุดนะสร้อยของผม
เด็กชายตัวน้อยที่วิ่งมาไกล สุดท้ายก็เหนื่อยล้าและหมดสติไป
แม่ครับ แม่ แม่อยู่ที่ไหน แล้วนี่ที่ไหนกัน
เด็กน้อยตื่นแล้วเหรอ
หนูพูดได้ นี่ผมไม่ได้ฝันไปเหรอ
เด็กชายตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า หนูพูดได้ เขาอึ้งอยู่ชั่วครู่
ฝันอะไรกันเจ้าหนู เจ้าสิ่งนี้น่ะข้าขอละนะ
ไม่ได้นะ นั่นสร้อยของผมสร้อยที่เอาไว้ไขหัวใจของผมให้ผมเดินต่อ ถ้าผมไม่มีมันผมก็แย่นะสิ
อ่ะข้าคืนให้ก็ได้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน เจ้าต้องพาข้าชมโลกมนุษย์หน่อยละ
ฮะ นี่
ใกล้ถึงแล้วสินะ ถ้าข้าจะไม่ผิดทางนี้นี่แหละ
จะถึงแล้วเหรอ
และในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงเมืองจนได้ เจ้าหนูและเด็กชายมีท่าทีตื่นตาตื่นใจกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก
เร่เข้ามา เร่เข้ามา
จำไว้นะลูก อย่าออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก มันอันตรายต่อตัวลูก เชื่อแม่นะ
มาเถอะ ข้ารู้เจ้าก็สงสัยเหมือนข้า
<laughs>
นี่ เจ้าเป็นอะไรไปน่ะ ไม่ได้การละ โอ้ฟื้นแล้วสินะ นี่เจ้าเป็นหนักขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
ผมคงเหนื่อยไปหน่อยน่ะ
ข้าว่าเราไปพักในเมืองกันก่อนเถอะ
นี่เห็นบ้านตรงมุมนู้นไหมอ่ะเขาลือกันว่าบ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านต้องสาปแหละเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่เคยออกมาจากบ้านหลังนั้นเลยนะสิ
งั้นเหรอ ฉันก็เห็นผู้หญิงคนนั้นครั้งหนึ่ง เป็นคนที่ดูน่ากลัวมากๆเลยล่ะ
นี่แต่ฉันเห็นผู้หญิงที่เขาอยู่บ้านไกลจากเนี่ยกำลังออกตามหาคนแหละเห็นว่าเป็นเด็กคงจะเป็นลูกชายนางอ่ะ
พวกคุณกำลังพูดถึงคนที่อยู่บ้านหลังโน้นงั้นเหรอ
ใช่ใช่เหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะจะตามหาลูกอยู่นะ
ข้าว่าข้าพาเจ้ากลับบ้านดีกว่านะ
แต่ผมจะไม่ได้ออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้อีกแล้วนะสิ
เจ้าจะทิ้งแม่งั้นเหรอ
ผมไม่ได้ทิ้งนะ ผมแค่
สุดท้ายแล้วแม่ก็แค่อยากให้เจ้าได้มีชีวิตที่ดี กลับกันเถอะ ข้าว่าเราเที่ยวเล่นมามากพอแล้วนะ วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาอันสมควร ตอนนั้นเจ้าอยากจะไปที่ไหนก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วล่ะ
<laughs> ผมจะกลับ
เด็กน้อยตัดสินใจออกจากหมู่บ้านและกลับไปยังบ้านของตน ที่ที่แม่ของเขาเฝ้าคอยเขาอยู่
ถึงแล้วล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นข้าจะให้พรเจ้าข้อหนึ่งแล้วกัน
ทันใดนั้น กุญแจที่เอาไว้ไขหัวใจของเด็กชาย ก็หลอมรวมเข้ากับหัวใจของเขา กลายเป็นหัวใจที่มีเลือดเนื้อ เจ้าหนูได้เสกให้เด็กชายกลับมามีหัวใจปกติเฉกเช่นคนธรรมดา
ถือเป็นของขวัญที่มาเล่นเป็นเพื่อนข้า งั้นคงต้องจากลากันแล้วล่ะ
จากกันเหรอ แล้วจะไปไหน เราจะได้เจอกันอีกไหม
เจอสิ สักวันแหละนะ ไปได้แล้ว แม่เจ้ารออยู่นะ
แม่ครับ ทำอะไรนะ
ทั้งคู่ก็สวมกอดกันด้วยความคิดถึงและความเป็นห่วง
ลูกหายไปไหนมา แม่เป็นห่วงแทบแย่
ผมกลับมาแล้ว แม่อย่าร้องไห้เลยนะ
นี่ลูกแม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้น เป็นไปได้ยังไง
ก็หนูตัวนั้นให้หัวใจผมมา นั่นไง อ้าว หายไปไหนแล้ว
เจ้าหนูหายไปแล้ว ทิ้งให้เด็กชายสงสัยว่า สรุปแล้วเขาคือใครกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เด็กน้อยหวังว่าจะได้เจอกับเจ้าหนูเจอรี่อีกครั้งหนึ่ง
ไปหาเพื่อนเล่นใหม่อีกดีกว่าตัวข้า